ขอกราบ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนนะคะลิลลี่เหงียนวันนี้ขอมีความแบบว่าดีใจมากๆที่ทุกคนเข้ามานั่งดื่มแล้วรับประทานอาหารที่ร้านของเรา
ย่า
เพราะว่าลี่อยากจะบอกว่าร้านอาหารชิลๆร้านนี้
ยัง ไง
ลี่ก็เป็นหนึ่งในครอบครัว
ว้านี่คือหุ้นส่วนค่ะคุณผู้ชมจ๋า
คือมีหุ้นเยอะมาก
ป๊อตเท่าไหร่คะ
10%
ป๊อต
จะบอกว่ามันไม่ธรรมดา
ยังไงคะแม่
ถึงแม้จะโดนโกงไป
ยังไงแล้ว
แต่ว่าฉันก็ได้เงินจากที่นี่เดือนละ150,000
แรงมาก
แม่ หนูจะบอกเหมือนกันถึงแม้ว่าหนูจะไม่มีเงินเฮียเปียกก็ไม่ให้เงินหนูค่ะ
คือจะบอกว่าบางทีวันนี้แบบหน้ามันหน้าฝนอะไรงงงวยใช่ไหมคะ
ใช่
บางทีลูกค้าอาจจะไม่มา
ยา
ลิลลี่ก็จะบอกว่าเฮียเปียกพี่หมวยจ๋าขอเงินหน่อยนะคะ
<laughs> วันนี้ค่ะแม่ถ้าแม่ลิลลี่ร้องเพลงสักเพลงหนึ่งอ่ะหนูบอกเลยว่าเฮียเปียกควักแน่นอน
แพะหนึ่ง
ยา
มันร้องเพลงว่าเป็นเนี่ย
อุ้ยเด็กก็ร้องเพลงอุ้ยคนบ้านไหนนี่พอบอกอีสานเป็นนี่คนบ้านไหนค่ะ ป้านี่คือ คนบ้านเดียวกันเป็นยังขึ้นไปสัมผัสแน่เป็นยัง
จะบ้าเหรอเฮาเว่าลาวบ่ได้
เขาฟังบ่ออกเด้นี่
บ่เฮาเว่าลาวบ่ได้เด้อจ้า
<laughs> แม่หนูขอสักเพลงหนึ่งครับคืนนี้เฮียบอกว่าอยากให้แม่ลิลลี่ร้องเพลงเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวลองให้ฟัง
อย่า
ฟังเลยสดๆ
มา
你问
ว้ายโอ้
我爱你有多深，
โย
我爱你有
เฮ้ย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 
แม่ แม่
哦
ได้แล้ว
你
ป๊อดเดี๋ยวไม่ดูกับแม่ลิลลี่ค่ะ
我你จะไปไหนอย่าไปไหน
เข้าไป
Don't go, don't go, take me more money.
อ่า
ป๊อด
Good luck, honey. Hello, bye bye.
อ่า
นี่ แม่ออกมาร้องสองพยางค์อ่ะแม่ได้ตั้ง200แล้วหนูออกมาตั้งครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้สักบาทเลยเนี่ย
พี่ๆคะ หนูอยากจะบอกว่ามีคนเขาทำให้พี่ๆเห็นแล้วเห็นไหมคะ
ค่ะ อย่า
คือสามารถควักได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแดงแดงขาว ลิลลี่รับได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้หมดตัวแล้ว
ว้า
แม่
แม่เอาสักเพลงก่อนเอาสักเพลงครับคืนนี้ สักเพลง
มันร้องเพลงบ่เป็น
เป็นร้องด้วยกันอ่ะร้องด้วยกันสองคนแม่อยากฟังอยากร้องเพลงอะไรเราร้องด้วยกันได้ เออคิดก่อนเลยคิดก่อนนะ
อีดาปากาสุลาเฮ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตึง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 
อีวาทาริกาวาดาจูบาดี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลองมา
เฮ้ย
กินของชิวๆก็ยังอร่อยนะเออ
ลองมา
ตึงตึงตึง
อายาอัปปิกสิกตูลา
ตึงตึง
อัลลิปสิกจูลา
ดึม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 แม่ ให้แม่จีมาร้องเพลงเกาหลีให้ฟังหน่อยมาแล้ว
คือทุกคนจะไม่ห้ามลี่เลยใช่ไหม
<laughs> แม่เขาบอกว่าแม่ร้องเพลงหนึ่งเอาเพลงหนึ่งเลยหนูอยากฟังแม่
ลี่บอกว่าลี่จะเป็นนางเอก
ป๊าเป็นนางเอกแล้ว
ลี่เป็นคนสวยไม่ใช่คนตลกจะบอกให้
<laughs>
อย่าทำอะไรแบบนี้ลี่ไม่ชอบเลย
เอ้ยนี่โอ้โห แม่สักเพลงหนึ่งกับเราสักเพลงหนึ่งเพลงยุค 90 ก็ได้เพลงที่แม่ชอบร้อง ไม่ใช่เพลงจีนเมื่อกี้เอาดีๆเอาเพลงไทยแม่นะเฮียเปียกรอฟังอยู่เห็นไหมพี่หมวยรอฟังอยู่เฮียแม่จ๋า
เพลงอะไรนะ
ค่ะ
เพลงลำไยอะไรนะ
ลำไยเพลงอะไรคะมาแล้วลำไย
อ้าว
ยายแลม
อัลลัมกระตอนสา
โอเค
พี่ข้าเอาดวงอมโต
อมโตเลยเหรอคะ
พบกระจิกกระตีกระโต
เป็นโตแล้ว
และดากะโลกะลิกะลิกะลิกะลี
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไปเอามาไอ้ปันโดปันได้ไอ้พักกันไรก็
ว่าแล้ว
เอาใครขึ้นมาบนเวทีวะเนี่ย
<laughs> แม่เอาเพลงนี้นะสองคนเราร้องด้วยกัน ยายแลม
นี่ร้องไม่เป็น
เราเต้นก็ได้ร้องไม่เป็นเราเต้นก็ได้
ก็เมื่อกี้ร้องไปแล้วแล้วทุกคนเข้าใจไหม ก็ไม่เข้าใจถูกต้องไหม
<laughs> ให้เธอ
แล้วอยากจะฟังลี่อยู่หรือ
<laughs>
ถ้าอยากฟังพี่ขอแบงค์พันมาเลย
ป้า ประมูลค่ะ
มีไหมคะนาลิงค่ะ
ถ้าคืนนี้มิสลิลลี่เหงียนร้องเพลงต้องได้ 1,000 บาทเป็นต้นไป
ถ้าจะไม่รังเกียจแบงค์20หนูก็เอาค่ะ
ป้ายัง20ก็เอาแม่แบงค์20ก็เอา แม่เอาบอก
คือพวกพี่จะนั่งเงียบแบบนี้หรอ
<laughs> รอแม่ร้องเพลงอ่ะ
หุยหุยหุย
คือ พวกพี่จะไม่
เอาแล้วพันหนึ่งเหรอ
แม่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 
แม่จี
แม่หนูไม่เอาจริงๆนะคะ
ไม่ใช่อ๋อ
แม่หยิบโทรศัพท์
จะถ่ายรูปหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูป
จังหวะได้มากเลยคนลุก
แม่ลิลลี่ ว้าว
เฮ้ย
ว้าว